It's more about
เฮ้ย What ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ฝันใช่ไหม
Run.
วิ่งได้โปรด
Something's going on up there.
เกิดเรื่องอะไรวะ เจสเกียพาเราขึ้นไป
Get us up there!
เฮ้ย เชี่ย เรียบร้อย เชี่ย ขุย ไม่นะ <chuckles> กุสตาฟมันเป็นพระเอกไม่ใช่หรอวะ
Clair obscur, trouble de rature, coupera effet.